สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งสงขลานะครับ งวดที่แล้วเลขวิ่งสงขลาให้มาครับ บนวิ่งที่ 7 ครับ ล่างวิ่งที่ 3 นะครับผมเนาะ ล่างออก 23 ครับ บนออก 79 ครับ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วนชุดจับคู่ให้ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ บนครับ 679 ครับ เลขออกครับ 779 ครับผมเนาะ นี่ครับ เกือบแตก 3 ตัวครับผม เลขออก 779 ให้มา 679 เม็ดเดียวครับ นี่ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม เพิ่นโทรมาครับ เพิ่นว่า พหัส พี่ถูก 79 นะ 300,000 กว่านะ พี่ดีใจมากเลยครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม เจ้าของเลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ ถูก 79 300,000 กว่าครับผม นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพิ่นว่าไม่รอช้านะพหัส ปล่อยต่องวดให้พี่เลยนะครับผม ก่อนอื่นครับผมเนาะ มาดูของป้านีก่อนครับ ของป้านีเมื่อวานนี้ ผมลงคลิปไป FC ทางช่องก็ไม่เห็นนะครับ งวดที่แล้วป้านีให้มาครับ 902367 ครับ บนออก 779 ครับ ล่างออก 23 ครับ นี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เลขป้านีงวดที่แล้วครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ของป้านีครับ ได้ 902367 ตัวเดิมนะครับผม นี่ครับ ได้ตัวเดิมนะครับ งวดที่แล้วก็ 902367 ครับ งวดนี้ก็ 902367 นะครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่า พหัส วิ่งบนภูเก็ตจะได้วันไหน วิ่งบนภูเก็ตใช่ไหม รอก่อนนะครับ เลขวิ่งภูเก็ตนะครับ แล้วก็ FC โคราชนะครับ FC โคราชนะครับ นี่ครับ วิ่งบนนะครับ งวดที่แล้วให้ 7 มานะครับ เข้ามาแล้ว 9 งวดติดต่อกันครับ นี่ครับผม FC โคราชครับ แม่นมากครับผมเนาะเลขวิ่งเพิ่นครับผม แล้วก็งวดที่แล้ววิ่งล่างโคราชครับนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวจาก FC โคราชครับ ให้ 2 ออก 3 2 ครับ งวดก่อนครับให้ 5 ครับผมเนาะออก 5 1 ครับนี่ครับ สถิตินะครับผม 10 งวดครับผม ผิดงวดเดียวครับ ผิดงวดเดียวนะครับ ของ FC โคราชนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ งวดนี้ให้มาเมื่อวานครับผมเนาะซึ่งผมลงคลิปไปแล้วครับ ให้มา 3 เม็ดเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชนะครับ งวดนี้ 3 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอนะครับ ล่างลงแล้วครับผมเนาะงวดนี้ล่างให้ 3 ครับ ส่วนชุดบนนะครับ ชุดบนรอก่อนนะครับ ชุดบนครับผมเนาะชุดบนรอก่อนนะครับ เลขบนของ FC โคราชเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันนะครับ มาดูของเลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาดีกว่าครับ นี่ครับเลขวิ่งบนวิ่ง 7 ออก 779 ล่างวิ่ง 3 ครับ ออก 23 ครับผมเนาะนี่ครับผม ถูก 79 ครับผม 300,000 กว่านะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับ โทรมาเมื่อคืนคุณเพิ่นว่าพหัสของพี่นะ ไม่ต้องรอนานนะ ปล่อยต่องวดทันทีนะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะมาครับผมจะพา FC ทางช่อง มาเอาแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ เลขวิ่งสงขลาครับ บนครับ ล่างครับ บนวิ่งที่0ครับ ล่างวิ่งที่9ครับ บนวิ่งที่0ครับ ล่างวิ่งที่9นะครับงวดที่แล้วบนวิ่ง7ล่างวิ่ง3เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ลงวันที่ 1/2/68 นะครับ นี่ครับผม ของเลขวิ่งสงขลาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาส่วนชุดจับคู่ให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ครับ นี่ครับเลขวิ่งสงขลาครับ งวดนี้นะครับ งวดที่แล้ว บนวิ่ง7ล่างวิ่ง3งวดนี้บนวิ่ง0ล่างวิ่ง9ครับ นี่ครับ ส่วน ชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้ ชุดจับคู่ให้ <coughs> ผู้ใหญ่ใจดี จากสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ จากสงขลา งวดที่แล้วให้มา679ครับผมเนาะเลขออก779ครับล่างให้มา37ไม่เข้านะครับแต่เลขวิ่ง เข้านะครับผม <coughs> ก็ถือว่าให้มาเม็ดเดียวครับผมเนาะ679ครับให้มาเม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสงขลางวดนี้บนวิ่งที่0ล่างวิ่งที่9ครับบนครับ ให้มาเม็ดเดียวนะครับให้มาเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ705นะครับ705ครับผมเนาะตัดเล่น2ตัวนะครับผมตัดเล่น2ตัวได้แก่70 0 5แล้วก็75นะครับเน้นที่750ไม่ใช่705แล้วก็05นะครับบนครับ ส่วนล่างครับล่าง ก็ให้มาคู่เดียวนะครับ ล่างก็ให้มาคู่เดียวนะครับนั่นก็คือครับ93นะครับ ล่าง93เม็ดเดียวนะครับผม นี่ครับ ล่าง93เม็ดเดียวครับ นี่ครับผมเนาะเลขวิ่งครับ อันนี้เอาออกก่อนเพราะว่าเลขวิ่งก็เห็นแล้ว มาเทียบงวดที่แล้วดูก่อนสิเห็นไหมครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ 679 นะครับ งวดนี้ 705 ครับผม งวดนี้ 705 ครับ เน้นที่ 05 ครับ แล้วก็ 705 นะครับ ล่าง 93 เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 1/2/68 นะครับ แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอนะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ สำหรับใครชอบเลขวิ่งนะครับ บนวิ่ง 0 ล่างวิ่ง 9 ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ